สวัสดีครับสวัสดีตอนสีสวยๆเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับพาพี่พาน้องครับยังเอ้ยยังอายขึ้นโคกขึ้นเหล่าคือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ทีมงานครับทีมงานมันยังมาแฮงพี่น้องเอ้ย พากันขึ้นโคกครับอยู่บ่ได้นอนบ่หลับก่อนนะ บ่ได้ขึ้นโคก มาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้วขึ้นโคกครับ มื้อนี้แม่น้องไอบ่ได้มาครับแม่ตู้บ่ได้มาเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาแม่น้องไผ แม่วันศิลป์กับยายหู เราย่านบ่ได้หลายแล้วเอาลูกน้องมานำอีกยายหูผู้หนึงพี่น้อง เอาเปรียบหมู่
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้ะ
เอา โอ้แม่น้องไผนำเราไว้นี่เด้เคียหนึ่งแหม นี่เด้
ใหญ่บ่ ใหญ่อยู่เด้อ
นี่ไอ้จิตนี่
ตอนนี้มันสิแม่นบ่
ผู้นี้ไอ้จิตเคียหนึ่งเคียบางแง่เลยเนี่ย
ใส่
นั่นๆๆๆยับอีกเอิ้นอีกเคียหนึ่ง
เนี่ย นี่ละ
นั่นละ
สวัสดีพี่น้อง
อีเดี๋ยวเคียหนึ่งเคียบางแง่หนึ่งตัวนี้เคีย
เดี๋ยว
นี่แหม เอิ้นยายหัวก้นได้แบบนั้นคือเกิดเรื่องเลยอยู่ยาย ยาย นี่เอาแค่นี้ บู๊ยโทษเสียมได้บัดนี้เสียมบ่ดีบัดนี้พะนะ พร้อมยายหู
เอากล้วย
อิหยังคือ
ได้ขึ้นมาแล้วแต่ว่าหัก
มุนแล้วติ
ได้เลย
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะได้แล้วนี่
นี่สั่นแล้ว
เอาทอนซ้ำนี่ก็พอ
มีไหมยาย นั่นละ เอ้ามาเจ้ามาสิลกแฮงแท้
ของข่อยเด้อน่ะ
เออ
เอาโลด อันนั้นน้องข่อยเด้อ
นี่ยายแค่หนึ่งนี่ เอามาสิอื้อฮือแฮงแท้หีนี่ฮือๆพะนะ
จองไว้
นี่
ของข่อยเด้อ
เอา คือบ่เอาเสียมดีๆมาแหน่ยาย
โอ้ย มัน ไอ้บ้านกู
นี่โอ้มีต้นนี่มันสิใหญ่อยู่เด้ยายนี่มันสิเป็นปุ่มเด้นี่ เอาแม่นอิหยังนั่นขาวๆเอาเจ้าคือสับมุนแล้ว
เอาหัวมันตัวเนี่ย
โอ้ยมุนแล้วหีนี่
บ่ทันฮอด
เอามันคือเป็นหัวมันเอา
เฮ้ยหัวกกอื่น
เนี่ย
เที่ยอันนี้ยังคาอยู่นี่
เอามันมาแต่ไสคันว่าคั่นนี่มันเดียวว่าคั่นนี่
เออมันล่ะ
เอามันนั่งแก็บแต่เนาะพี่น้องหาแม่งเงาแล่นมาหันเที่ยงได้เอา เอาหัวนี่น่ะ หัวเด้อพี่น้องนั่น ฮะลุ้นกันยายหูสิออกมางามบ่เคียนี่
สิได้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เอาคือสิว่าจั่งซั้น
จะหากใหม่
เอาเราย้านบ่มานเราลูกน้องมานำผู้หนึ่งพะนั่น
เอาบาน
สวัสดีค่ะ
โอ้ นั่น
มาบัดที่นี่
เอาเสียมมา
เออ
มาหามันดัง
มาหามันด่าง มีแต่ขาด่างเอาอยู่นี่เอาบ่สิว่าติ นั่นล่ะครับลุ้นกันกับยายหูครับพี่น้อง เอาไอ้บ้านฮู้จักเคียมันบ่นี่
บ่
โว้ย สิขุดใส่สิเคียสมลมเนาะคือเนาะ นี่ใบมันเป็นจั่งซี้ไอ้บ้านเนี่ย
มันคือเครียดสมร่มแท้
กูก็บ่รู้จัก
เอามันบ่แม่นใบมันหืย
เดี๋ยว
พุ่นถ้าเบิ่งยายหูเจ้าขึ้นมาให้เบิ่งพุ่นแล้วลูกๆค่ำๆอย่าเห็นหักเด้อยาย
เออมันบ่ถึงหรอกมันนั่นค่าหักใหม่
อ๋อมันต้องลงไปเลยขนาดนั้นเลย
พุ่นแล้ว
เนี่ยหักใหม่โอเคหนึ่ง
เดี๋ยวแจ็คดังไปอ่ะ
พุ่นได้กินแล้วกำลังไล่เด้อ
หัว
มันแมนหรือบ่แมนกัน
หาหัวพี่น้อง
ใส่ยาวบ่
บ่มัน
เอาคือหักไว้ซะ
เอามันวันส่วน อันนั้นโพด
เอาพวกยาจีคือหมุนไว้แท้
เอา ได้ซ้ำนั่นก็เอาละ
เออ นี่พี่น้องไปหาเชียร์แล้วค่ะ
โอ้
ไอ้จะว่า
ทีมงาน
ยคนมันกับปลานั่น
เที่ยงอยู่
รุ่นเลขออกพี่น้องเลย
เราเบิ่งซั่นแหล้ว
เจ้าว่าหัวอยู่ใส่
ได้เที่ยงหนึ่งบาท
นี่ๆๆไอ้กิดเชียร์หนึ่งอยู่ในนี่เด้อนี่
หลายอยู่
ใส่มาเบิ่งกันน่ะ
นี่
ปาดโตคนมันได้อึ่งพี่น้องสองเด้งเลย
หาใบตองมาเยอะเนี่ย
เอา
อันนั้นใบตองมาเยอะ
บ่เป็นตาย้านแต่อึ่งเสียบ่นี่แหม
อันใดอึ้งบัดนี้อึ้งเสีย
โอ้ย
เสียคุณ
เป็นไอ้บ้านเจ้าได้บ่เด้อจัง
อย่าเฝ้ากูรุ่นอยู่อย่าสะกดดัน
ก้นพี่ก้นพี่
เออ
โอ้ยยายเห็นแล้วยาย
ก้นเสีย
นั่น
สัญญาน้ำ
บ่แม่นมันบ่ได้ง่ายเด้เด่น
เห็นบ่ เออเอาลองเบิ่ง
คนเล็ก
มันจะไปก้นไก่ปานนั้น
มันสิสับขาด
ก็ให้ใส่ความพยายามเนี้ย
นี่ เสียมนี่
เออ อ๋อลองเบิ่งพี่น้อง
ในฐานะที่บ่เคยมาคน
มึงนี่แม่สิไปก้น เอาเสียมมัน
เอาไป เตรียมบ่ได้ทำมาหากิน
ๆนี่ละหาประสบการณ์
เออลองเบิ่งเราทันได้ขึ้นกดมันจักเทื่อเจ้าไปก้นจ้อปานนั้นเจ้าก้นออกไกลๆ
ก้นออกกว้างๆ ก้นออกกว้างๆมันจังอั่นเอาได้
เอา
กูอยากเห็น
เออนั่นล่ะก้นลองเบิ่ง
มันนี่กูเห็นแล้วกูก็หูจักความเดียวบัดนี้
เออเอาลองเบิ่ง ยับออกอีกเจ้าไปก้นจ้อเจ้าก็สับหักมันเหมือนตัวมันบักลึกเด้ มันสอนนี่
คักก็อันคักก็อันนั้นพุ่นเด้เนี่ยป้าปุ๋ยเอ้ย
เออ
เขาตาข่อย
เออ
คักก็รุ่นเลขออก
ลองเบิ่งซั่นแหล้วมาบอกกูเด้อกูดาบเสียมฟาดแล้วสิว่าเลยติ มาเด้อนะถ้ามากดมันซอยเมียเจ้านี่ จะได้กินบ่น้อนี่พี่น้องเอ้ยเพราะนั้นว่าอยากมาอยู่บ้านพะนะ เบิ่งหาอันกลมันหัวเดียวทันได้ฮอดอยู่ พู้น
เดี๋ยวก็ได้ให้จากทางมันลงไปซะเกิน
เอาลองเบิ่งพี่น้อง บอกว่าหาวีบูทเนี่ยเยื่อยุงบ่กัดแล้วว่าเออเอาปะโทษเจ้าซีเรียสดีแต่ซั่นน่ะ
อ๋อมันขาดแล้วมันขาดแล้ว
ข้อยว่าแล้วมันลงไปอีกเด้อนั่น
ว่าตังว่าโดนเอาหัวเคือง
มันคือยำไว้แต่เจ้าก้นหินี่
หัวเครื่อง
หัวเคือง ก้นออกไปไกลๆคือเห็นยายหูหวาน
คนไก่อยู่
เออเอา
กว้าง
ไก่ล่าบ่ได้เลยดามเสียมฟาดเอาพี่น้องเอ้ย พี่เด้พี่น้องแต่เคี่ยมัน พี่ยายเคี่ยหนึ่งยาย นี่
เออลาไปปุ่นละเอียดสิได้อัน
เนี่ย
ต้านมัน
มันก็อยู่แอบเท้า
นี่ เจ้าก็เอาออกตัว เอาไอ้บาน
ได้ซ้ำใดข่อยก็เอาดอกค่าหักไหม
เอาปุ๋ยเอารถ นั่นกูได้แต่ว่าหกหัวพุ่น
โอ้ย เอา ซ้ำยำไว้แล้วพี่น้อง นี่
นี่
โอ้เขี้ยเป็นไงเลยตัวนี้ โอ้ยมาเบิ่งไอ้บานกวนเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ โอ้ย
เอามันลงไปเลิกคักปานนั้นติสู
ข้อยบอกว่ากวนอันออกไกลๆจากหม้องหั้น
ป้าลงไปบักเลิกหนึง
มันบักคาศอกพู้นเด้หัวมันนั่น
เด้
นี่ล่ะความทรมานก่อนสิได้กินจะว่าเป็นจั่งใดคือ
บ่สมควรเอาถิ่มแม่แต่สีเดียว
ปกติเนี่ยฝากคนเอาด้วย
มันซั้นแหล้ว
มันคือสั่นแท้
บ่ซั้นแล้วมันมุนน่ะ เจ้าเงิดบ่ว่าเพิ่นกวนได้ยาวๆอะ
เออ มัน ป้าดถูก
เอาลองเบิ่ง พู้นน่ะ
มาขุดเมีย แม่ม่วนแล้วว่าหน่อยปานใดแล้วก็เอาเมิด
อืม มันกดยาก
เราคิดพอเราคิดพอแล้วคน
พู้น
มันเลิกปานนั้น
ได้หูเลาแรงดีใส่จบ
ความยาวของมัน
เอาอันนี้คือ
ๆใส่แป้นหัวเจ้า
นี่ล่ะ
โอ้ เอา หัวสองหัวสามก็สิหัวใหญ่เพิ่นเบิ่งยายจิตเพี้ยเลากวนเห็นบ่พู้น
โอ้ย
พู้น เอาขึ้นโชว์ในเพียง
โทรบ่ทันได้
ป้าผมคือเห็ด
พู้นน่ะเห็นบ่พู้นน่ะบักยาวลงไปนั่น เอาเบิ่งเพิ่นกวนบาดนี้เจ้า
ตัวอย่างที่ถูกต้อง
เลาะน้ำข้างๆ
เออ พู้นแหล้วแต่กี้เลาคือกันล่ะกับเจ้ากวนน่ะ
ต้นไปต้นมา
พู้นถ้าเบิ่งเลาสิยกขึ้นบักยาว
ศิลปะในการก้นนั่นมันบ่พี่น้องเอ้ย
<laughs> อยากใส่กระต่านำหมู่อยู่ติเจ้าก็ได้
โอ้ย
โอ้ยนี่ได้กินสองเที่ยนี่เจ้ามาเบิ่งพู้นพู้นมาเบิ่งไอ้บ้านนั่น
ปุ้ยได้แล้ว ได้แล้วบ่ปุ้ย
เออจังได๋จังคือ
นั่น
สร้างแท้
เห็นบ่เอ้า
บ่ทันสุดเด้ บ่ทันสุด
พู้นน่ะเห็นบ่
ปาด
พู้นหัวบักใหญ่หนึ่ง
อันนั้นห้องแม่น้องไผ่
มันค่าหักไหม
เออ
อันนี้ห้องแม่น้องนุ่ม
เออ โอ้ก็อยากโชว์คือหมู่เนาะเจ้าก็เลยเอา
อันนั้นห้องแม่น้องไผ่
อืมทำเห็นแล้วติหัวกะๆๆๆๆอยู่ติ
ผมลงจังหน่อยก็พี่น้อง
อืม นี่สองเที่ยอยากกินนี่
เอาอย่าคือบ่เห็นว่า
เดี๋ยวสิเอาเที่ยงให้
เอา
ให้ไปจิตตานโลดแล้วจังเฮ็ดสร้าง ไปหาหม่องเป็นส่วนตัวให้กูดูเคลียร์มา
บู๊ยจั่งใดสิไปพู้นไปนำเขาพู้น
งอก
พู้น
เตี้ยบ่ไงเลย
ไป
ขอแก้ตัวได้บัดนี้เออ
เอ้าเจ้าสิได้แก้บ่เจ้าสิได้ จุกก่อนนี่สองเที่ยเด้อตอนนี้เจ้าตำ ปะโถ่ยายหัวกิ่งถอดเกิบเอาใส่แล้ววะบ่โถ่ พันให้สุดอีก
ใส่เพี้ยน
พู้นน่ะเป็นปุ่มเลยแม่มพี่น้องเอ้ย
มันฝาแฝด
อุ้ยมันฝาแฝดปานเดี๋ยวเอาตาให้ พู้นเห็นบ่ลูกเจ้าคน หา เห็นได้เจ้าก็ได้อีกไป
เอา มันก็สิคอยพัฒนาไปละ
อือ เจ้ามือซอยแรงปานมันสิแล่นออกเปรี้ยวแท้เดี๋ยวนี้
บ่แม่น
ไกลแล้วยับเข้าไปอีกรอยเคีย
อยากเห็นนั่นผลงานจักหน้อยสินี่
เหมอ
คือบ่เห็นหยังสินี่
เห็น
กดลงมาตั้งเลิกแล้วแหม
ใกล้แล้ว
เนี่ย
ซอทั้งขัง
บู๊ย เราอดบ่ได้จั่งซี้ล่ะคนใจร้อนคนบ่ได้เดะ
ได้ที่หูขวนมันแล้วนี่
อืม เลาอดบ่ได้เลาฟ้าว โอ้ข้อยย้านสับอีกซะแล้วนี่
บ่เอียสิเฮ็ดห่างๆอยู่
เอา
อยู่ห่างๆยันห่วงๆเด้อบัดนี้
ห่างมาได้ ห่างมาได้อยู่บ่พี่น้องจอบเอาจอบเอาแถวเหงา ใส่หมดไปนี่
หมดแล้วอันนั้น
เขาจกลงจะว่าเขากองดาก
ติ
นี่เห็นขวนน่ะ
อ๋อ
เห็นขวนแล้ว ไล่เบิ่งเขี้ยนี่เห็นไหม
นี่พี่น้อง นี่ได้เคียหนึ่ง
ต้องไป ฮะ
นี่ดิ
บ่พี่เสียวเขี้ยแบบสุดยอดเหรอ
โอ้ย
พี่เหี้ยมันแต่เขี้ยมัน
อันนี้อยู่นอกๆกัน ปัดโธ่ยายหัวเราก็แห้งดีแต่ว่าจบๆๆๆอยู่
อันนี้มันเขี้ยมัน
ยามมื้อแลงก็บีบขาเวแบวกูแหน่สิว่าเดะ
บ่เห็น
พู้นพี่น้องพู้นสูงอุดหลุด พู้นแม่น้องไผเลาอักเอาเลาพันหนีไปไสอยู่จักเหงานี่
นี่บ่ทันได้
ป๊าดเพี้ยพี่น้องเอ้ย
เลิกคักพี่น้อง
มาเบิ่งซั้นแหล้ว
เอาของใหญ่มันคือบ่พ้อหัวนำหมู่จักเทื่อ
เดี๋ยวก็พ่อ
เออจั่งซั้นแหล้ว
ว้าย คือแต่อีกไกลแท้
ความพยายามคือความอดทน
ได้ขึ้นมาท่อนหนึ่งแล้วเด้นี่
น้ำสิบ่ออกซะติ
โอ้ย
อันนี้เขาไปไกลมันโพด
เดี๋ยว เสาะลงอีกก่อน
แต่ก่อนบ่
อืม
เอาขาคือข้าเหรอ
อือขาเอ้าคือเป็นจั่งซั้น <laughs> โอ้ย
งามเถอะ
อือ
ขาเขี้ยขาเขี้ย
มีแต่เข้าไปหมุนออกบ่ได้พี่น้องเอ้ย
มันแม่นมันบ่ดิคือบ่เห็นนำหมู่จักเทื่อวะ
แม่น
แม่น
ต้องไปอีกน้อยหนึ่ง
ว้ายคือสิเลิก
ไปเห็น
บ่ใส่กันน่ะมันเคลียร์นี่บ่
คักแท้
แม่น
นี่เหรอมันบอก
แม่นล้อลาวกลเคลียร์สมลมติ
บ่แม่นเขี้ยมันนั่นล่ะบักใหญ่
นี่ล่ะป้าปุ๋ยเป็นคน
นี่แม่อันนั้น
ไส
แนะนำเส้นทางอะ
บ่แม่นแม่นแม่น
มันเป็นสีหงอก
แม่น
เขี้ยบักใหญ่
เคลียร์บักใหญ่เดะนั่นเจ้าอย่าไปดึงมันสิหัก
เอากูดึงให้กูเห็นทางกูสายตาสั่นเนาะ
โอ้ย
แว่นกูก็บ่เอามาบัดนี้เฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวก่อน
อืม เอา
ขอเวลาให้ฉันหน่อย
เจ้าว่า เจ้าวางได้เจ้าบ่ได้หัวนี่เจ้าวางได้ก็ว่าหั้น
บ่เมีย
กูสิบ่ยอมบากหน้ากับบาก
บ่ บ่
นั่นล่ะเจ้าอย่าไปลักของหมู่ในกระตามาใส่เด้อ เอา เออโวยบ่นะเจ้าเบิ่งแหน่พู้นเพิ่นได้ขึ้นมาพู้น
หา
โอ้หัวบักใหญ่เลย
บ่ทันหมดเด้
เอามันมีไผว่าหยังดอก พู้นพี่น้องอึ่งเลาก็ได้
เหี้ย
กดอึ่งไปกลไปกลมาพ้ออึ่ง
อีกเลิก ได้อึ่งพร้อม
ทันโดนว่าอึ่งเสีย เอ้าหยังอีกน้อทางนั้นขาคาอีกติในบานเคียหนึ่ง
เขี้ยอยู่แล้วก็ว่า
เดี๋ยวจะค่ะ
โอ้ย
มึงอย่าสะเฝ้าอัน
แต่เคียนี่กูคันได้ได้อยู่ติ
เฮ็ดให้กูเสียสมาธิ
เราใส่สมาธิอย่างสูงอยู่
บัดสิเมียเอาขาเมียนำแหน่ล่ะยาย เอาเว้าใหม่กันน่ะ
คันได้หัวนี่สิบ่กินดอกกูสินึ่งแล้วกูสิฝากเคอรี่ไปกรุงเทพ
โบ้ย
หัวเดียวนี่ล่ะ
ไปให้ผู้ใดก็ว่า
นั่นมันขาดแล้วติ
ย้านข้อยว่าแล้วทันได้ขาด เอา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยขาดมาอีกแล้ว
ป๊าดเดี๋ยวเบิ่งแหน่ไอ้บานขนาดขาดเดะเลาได้
คือหัวยาวคักแท้
พู้นน่ะ
ขาดมาอีกแล้วพุ่น
เออแน่จั่งซั้นแหล้ว
เอาผงหยังพี่น้อง
หือ
ผงอีหยังบักน้อย
สิไปกลนำเลยโพงนั่น
คือเก่า
หาอิหยังมันสิแล่นห่ามันนกแล่นออกมาหั้น ยินบ่พี่น้อง
บ่เป็นหยังจะว่าสิแล่นขึ้นมาได้
สะพอเลาว่าสิก่นฝากไปให้ผู้อยู่กรุงเทพมันใกล้สิ้นเดือนนะ
หัวมันนี่มีเงินมีทอง
แม่น้องไผ่ก็สิได้ก้นปากคือกัน
เออ เอาทางนั้นก็สิฝากคือกันทางนั้นใกล้สิ้นเดือนคือกันพะนะแม่น้องไผว่า
สิ้นเดือน
แม่นฉันสิฝากไปใส่น้อให้แอดมินดีบ่
เออใกล้สิ้นเดือนแล้วนะก็เด้อ
พอน้องไผ่สิว่าขอยบ่อยากเด้อ
อืม ข้อยบ่อยากดอกติ
ใส่กระถินหน่อยดีบ่
เป็นนายาย
เป็นจังได
โอ้ยเรานั่งตีๆๆเอาอยู่หม้องเดียวพู้น
เอาอันแม่น้องไผ่เพิ่นคือได้ขึ้นมากูคือบ่ทันได้เห็นหัวมันอยู่
กดลงไปอีก
ฮะ
เบิ่งนี่เบิ่งนี่
มันเลิก
ก้นไปก้นมามาพันเจ้าของ
พู้นได้เสยหัวเก่ามันเดะนั่น
มันสิเลิกปานใดอ้าย
แม่เบิ่งแหน่ไอ้บานพู้นน่ะเบิ่งแหน่พี่แหม
ฮะ
พู้นน่ะ
เขาก็พอดบ่ดอกของเขาของกูลงไปจนน้ำสิออกแล้วแหม
อ้าวออกเจ้าพอได้เครื่องเขาอยู่
ตายก่อนจบ
กูคือบ่พ้อนำหมู่จักเที่ยเห็นแต่เคียล่องๆลงไป
เออ เออ
มันบ่มีหัวเดะนี่
ม
มันเที่ยงีไงสิบานเที่ยไง
เขี้ยใหญ่
เที่ยไงบ่ถึงไงเด้อ
เบิ่งแหน่ หัวมันเหี่ยว
หัวเหี่ยวทางนั้นพี่น้อง
หัวเก่า
หัวเก่าติ อ่ะแม่น้องไผกำลังถมนะพี่น้อง
ผมค่ะผมโอ้ย
มุนมาแล้วทางนั้น
เอาเสียมนี่บ่มันจังเหงา
บ่
ผมปีหน้าเฮามากลอีกมันก็สิได้หัวใหญ่
เอาลงอีกไอ้บานเขี้ยมันใหญ่
แต่มีเขี้ยอีกบ่
ต่อเบิ่งทางหัวจะบันก็เทีย
ไอ้บาน
ความหวังปลายอุโมงค์
ข่อยว่า
โอ้ยเอาไฟมาแวดบ่
มันก็สิได้ใช้อีหลีตั่ว
ข่อยว่าให้อาเอาหม้องนี้ออก
ตาบ่เห็น
เออ
นี่
ใส่
ไผ
เนี่ย
อาปาดอยู่เลิกกว่าหมู่อีหลี
พุ่นแหม
ใส่
อยู่เลิกอีหลี
นั่นน่ะเห็นแต่ติ่งน้อยๆน่ะ
นั่นล่ะมันสิหัวใหญ่
เอาคอย
หัวใหญ่เด้นั่น
นั่น
อย่างนั้นล่ะ
ถมกันพี่น้อง
นั่นล่ะเจ้าโกนออกไกลๆเจ้าอย่าไปต่อยดูแล้วมันสิหัก
อันเรื่องของเรื่องกูบ่เห็นเด้
เอ้าคือสิว่าจั่งซั้น
สายตากูสั้น
เอาเว้ย บัดเอาเงินหั้นเดียนออกคือจักว่าครบบ่ครบกัน
อืม
ซั้นบ่ได้กูตรวจเอาแม่นบ่
อันนั้น เอามือค้ำก็หูบ่ต้องมืนตาเบิ่งดอก
เบิ่ง แม่นหยังอีกินบ่แม่นเดะอิหยังนำเจ้า
มันคือหยัง
หอมบ่ ฮ้วย
ดมเบิ่งกันนะ
ดมผู้เดียวก็พอล่ะ
หอมแหม
จัก ถ้ามันหงายหลังต่ำลงก็บ่สู้เดะ
โอ้ ตอนนี้ผมนั่งลงโจะเลย
ปาดโธ่ยายหูหนังต่อว่าพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณต่อ ขอบคุณต่อ
พากูไปโคกเก่าแหน่ปะสิว่าอีกเด้
โอ้ แหลมจ้ะแม่ปุ๋ย
แหน่จั่งซั้นแหล้วต่อแหลมหั้นนะพี่น้อง ประเดี๋ยวพากูไปหั้นโคกเก่าแหน่เด้อต่อแหลมๆปะสิว่าเด้
ท่านถึงอยู่ติเท่า
บ่
โอ้ย
อ่ะ พี่น้อง
ผู้อื่นเขาขุดคราวเดียวเขาได้
โอ้ยมันธรรมดาเดะมันต้องมีใบ
อันเที่ยมันนี่คือวาสนากูซะวะ
เป็นหยังคือสิว่าจั่งซั้น
คือว่าสิพ้อหัว ตัวกูสิรวยแหม
โอ้ยก็เบิ่งแต่เจ้าอั่นเอาขี้ดินขึ้นมาเนี่ย
ก็ใช้ความพยายามคักแน่เว้ย
อีกแล้วคันว่าจั่งซั้น
ก่อนแล้วพี่น้อง หาก่อน
เอาเบิ่งแหน่แม่น้องไผได้ขึ้นมาแล้วไอ้บานนี่บ่นั่น
เบิ่งแหน่ ห้องประจิตห้องแม่น้องไผ่กูก็สิเต็มกระตาแล้วแหม
<laughs> ทันได้บ่หัว
ก็คือบ่หาเคียดีๆให้แน่ซั่นเด้อ
เอ้า
ดีคักเลยดินั่น
หัวใหญ่เขี้ยใหญ่กว่าหมู่เดะนั่น
โอ้ยหูสู
ใหญ่เนี่ยมาก้น เที่ยนี่เดี๋ยว
ก้นได้แล้วก็สิ
คนจั่งใดเราทันได้ฮอดอยู่พี้
ดึงขึ้นบ่ทันได้ได้
อันนั้นเราพยายามอยู่ค่ะเราบ่ได้หัวนั้นเราบ่เมีย
เออ
เราบ่บากหน้าเมีย
เจ้าเซาะ
มันเห็นแล้วแต่ว่ามัน
เจ้าต้องเซาะอ้อมไปไกลๆ
เอากันเอากันนะ
มันนี่ก็บอกอันใหญ่ว่า
มาไหนอีก
อัน หัวบักใหญ่เพิ่นน่ะใหญ่อีหยัง
เออ
บ่ใหญ่
เอาใหญ่อยู่
มันทันได้ลงสุด
ใหญ่บ่ เดี๋ยวก็ใหญ่
หักออกจากหม้องใดน้อ
สิใหญ่เป็นหมาอยู่แนวสดโลด
หาต้นบ่พ้อ
สิใหญ่เป็น
บ่เคียใหญ่กว่าหมู่เด้เลาก้นเนี่ย
ใหญ่อยู่
เออ แล้วเลาเฟียแต่อยู่หม้องหัวมันเนาะมันเลยเป็นรูตีบเข้าตีบเข้าแหม
เอาที่จะทวง
เนี่ยอย่าแต่ถ่วงมันนะพี่น้อง เอา โอ้เจ้าอย่ากินเด้อนะทำหัวนี่
กูได้หัวเดียวนี่กูเมียเลยกูบ่สู้แล้ว
อัดกรอบไปเลยเด้อหัวนี่มันธรรมดาเด้ก็ยังแต่เมียเจ้าสิก้นให้กินนี่
ว่าสิมาหาไม้ด่างนี่นี่มาขอหัว้มันไง
โอ ย เอา
ได้มัน
เราว่ามาหาของด่างมาพี่น้องมีแต่ขาละด่างนี่เนี่ย
ต้นก็บ่พ้อ
เที่ยนี่ออกจากไสนี่พี่น้อง
มองหันล่ะแถวนั้นเอาขาไปหัวจักบ่จักพ่วมไปน้ำก้นเล่าอันใดยายเคียหนึ่งแม่ยายเคียใหญ่บ่น่ะนั่นนั่น ทางก้นเจ้า บ่แม่น
กูก็แล้วหุ่น
ติเอาคือสิฮ้ายแท้
ไอ้อีหลีใส่อะใส่หัวมันอยู่หม้องใด
นี่แม่อันนี้แม่อยู่
เอาเสียม
โอ้
นี่
ต่อไปข้างๆแซะข้างนั้นข้างนี้เบิ่ง
มันเลิกคัก
นั่นเห็นบ่
ขาดแล้วติ
บ่มันบ่ขาดดอกกูบ่ให้มันขาด
ติ โบ้ยเอาเจ้าบ่ได้เมียนำหมู่เด้อมื้อนี้
ไปเบิ่ง
เอาเลาอารมณ์เสียพี่น้องเข้าใกล้บ่ได้ นี่เด้ยายเคียหนึ่งแหมยาย นี่เด้เคียหนึ่ง
เออ อีกเชี่ยหนึ่ง
นี่ๆๆ เออ
นั่นเชี่ยหนึ่งไปหัน
โอ้เราแนมไว้แล้วเด้อนั่น
เห็นคนแล้วเชี่ยนั่นแล้วมันคนออก
อืม
มันคนบ่ใส่ไว้ปานนั้นดิ นอนให้ปากห้วย
ฮะ เอาใจซอยผู้มาใหม่ครับพี่น้องครับปานนี้เราทันได้ได้พอหัวอยู่ เพิ่นได้เต็มตามันแล้วพี่น้องเอ้ย
ขอกำลังใจให้อาแน่เด้อ
อืม
สาว่าหัวเดียวนี่อิ่มจบ
ฮึ
ฝันล่ำไม้ไผ่แล้วพี่น้องเอ้ยซ่อมไป มันยาวลงไปบักคัก
เออเซาะอ้อมจั่งซั้นล่ะ
บ่ทันอยากไปต่อยเล่าสันเด้
แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดล่ะหม้องหั้นน่ะ เอาพี่น้องลุ้นกันแหน่ขี้จกติ
เลี้ยว บ่แม่น บ่แม่นกูเลี้ยวบ่เห็นแหม
ติ
บอกกูแน่
โอ้ย
ไปทางใด ลงไปลึกๆ คันแม่นขุดทองคำก็สิ
ได้นำหมู่บ่น้อติ
ได้งามกว่าหมู
เจ้าไม้ลงไปหยัง
เอากูแย่หาหมอง
ฮ้วยโอ้ยคนมาแล้วไม้แหย่เด้อพี่น้อง
<laughs> กูบ่เห็นทาง ย้อนหินถามทางเนาะนี่
ขุดมันมันยินล่าพี่น้องล่าหัว
บ่ต้องหากันดอก
เออ
มันบ่ได้เป็นหยังดอกบ่ได้มาแข่งไผ
เออ
แข่งกับเจ้าของเนี่ย
แต่ว่ายังมีให้จากกันเด้อติ
จบที่หัวเดียวนี่ล่ะ
บ่ฮ้วยคือสิว่าจั่งซั้น
เอ้ามันยาวเนาะ
เอา
ไปก็ดู
เออ
บ่ต้องมาเบิ่งจักหน่อย
บ่ทันได้ได้บ่ทันได้ได้อุ้ยผู้แม่ขอเบิ่งของลูกสาวไสก็ดูบ่นะ
ใจ ว่ามันได้แล้ว
เอายายหูเลาขอเบิ่ง
มันได้แล้ว
บ่
เพื่อนมัน
แต่ว่าเลิกมันก็ยาวมันก็สิยาวส่ำนั้น
โอ้ยหักซะเนาะเจ้าต่อยว่าหั่น ยินว่าพี่น้องยายหูว่าอยู่ผู้เดียวบ่ได้เด้อหัวสักลงขุมขึ้นบ่ได้พะนะ
โอ้ยกินหอนงาย่น
ฮึ
มันบ่ได้มามีข้าวหมากใหญ่
เที่ยนี่ต่อยนี่
อิหยังก่อ
ตอนนี้เราเล่นก็เมื่อ
มันไล่เที่ยนี่ต่อยนี่ มันแบบ
จัก ใส่บ้านของเจ้า
คุณ
โอ้หัวบักใหญ่เด้อทันได้สุดอยู่
มันบ่เป็นตาสุดง่ายเด้ออ้าย
มันเซาทางติ
หัวบ่ใหญ่
กูแนมเบิ่งแล้วกูว่าโอ๊ยสนุก
เพิ่นได้ไปเอาตัวช่วยบ่
ตัวช่วยยังมาตานออก
พอมันเลิกหลายก็จะคืนไปเลย
เอาจักเครื่องจังได๋
หักกับตัวนี้
ถือรางวัลที่หนึ่งบ่แม่นแนวปั่นไผเด้
บู๊ย
โอ้กันตาไป
เอาเอาต่อ เต็มหมดแล้วทางนั้น เจ้าไปกวนหยังพุ่นเจ้าคือบ่เซาะลงข้างอยู่อีก
ตาใส่กระซังเลย
เอ้ยอย่ามันหักแหม
นั่นล่ะบ่หันแล้วมันสิหักอะ
นั่นล่ะกูว่า
มันสิเต็ม
กระสออยู่ด้ามเสียมกูมันมิดแล้วแหมอ้าย
เอาพยายามอยู่ที่ไหนความบ่สำเร็จจงอยู่ที่หั้นพี่น้อง
มันเป็นสิหยัง
เอาสู้ต่อไปเจ้า
จนว่ามิดซีรีแหมเหลืออีกหน่อยๆก็
นั่นล่ะเจ้าโกนหัวนี่ได้งามๆเจ้าลงไปนี่เจ้าเลื่อนขั้นได้เป็น นั่นเลยรองผู้จัดการเลย
ไม่บ่ เป็นคนหัวนี่ได้กูบ่ไปเป็นรองผู้จัดการไผดอกสิไปเป็นผู้จัดการคนมันบ่สู
เอา ม่วย เอาเราว่าเป็นผู้จัดการกวนมันปะนะ
จัดการเจ้าของเองนี่นะ
ห้องยายกีดเที่ยว่าไงเลยพุ่น เอาขาออกมานำมันได้ยายออกมา ยายหัว
คนทางฝุ่นก็
ถมไปเนี่ย
บ่ทันได้แล้ว
เจ้
เดี๋ยวสองเที่ยฝุ่น
อาปาด จะไปซีดอันขี้ดินใส่หญ้าทางพุ่นนั่น เอาไปเรื่อยๆพี่น้อง มาเด้อครับแฟนคลับสู่หม่องสู่บอลผู้ละคนออกมาขั้นแขวแท้เห็นหมู่เจ้ากวนมันผัดว่า เอามันได้ยาย
มันหักอันใหม่หลาย
ได้บ่ เอาได้มาแล้วชิ้นหนึ่ง เราเว้าบ่ได้เราเด้เบิ่งเพราะว่าเราหันใจใหญ่
มันก็หักไม่เอาบ่ได้
ค่าหากไม้พะนะพี่น้อง
จับออกตรง
เออ
ย่าง
เอาเพิ่นอื่นเจ้าคือออกจากใบตองแล้วยายกิจ
เอาเตี้ย
โอ้ยต้องเชื่ออยู่ติ
เอา
นั่น หัวบักใหญ่แล้วขึ้นมาเบิ่งอันมันหักหัวสัก
หัวบักใหญ่
เอานั่นละ
มันบ่ทันได้หักมันบ่ทันได้หัก
บ่หักจั่งใดมันคือเซข้างหนึ่ง
มันเป็นสองอัน
โอ้มันเป็นปุ่ม
หัวเก่าหัวใหม่
มันแม่นแนวกินได้บ่เนาะ
กินได้
เอา
คือเป็นแปลกๆกว่าหนึ่ง
คือสิว่าจั่งซั้น
บ่ของเพิ่นคือเป็นอันเดียวอุดรูของกูมันคือสองอัน
มันหัว
หัว
เรียงกัน
ใหญ่มันเคียใหญ่กว่าหมู่เนาะของเจ้าเนาะ
เก่า เที่ยใหญ่กว่าหมู่ จั่งซั้นเราคัดพิเศษให้เลยไหม
คัดพิเศษพะนะจมมิด
เออ ลิบมับ
ตกลงไปขึ้นบ่ได้เด้นี่คันมาผู้เดียว
ลงมาซั่นแหล้วขาชี้ฟ้าพู้นล่ะ
เอา มันเป็นขั้นๆบัดนี้
เอออิหยังน้อบัดนี้
ท่านใช่ล่ะ
คันไสล่ะ
ยุ่ง
ยุงยุงยุง ป๊าดห้อยยายหูนั่งก็ตอแหลอีหลีคือเลาว่าตั่วล่ะนั่น
เออ
บู๊ยหม้องเลานั่งกลนปานรอยช้างไปพี่น้องเอ้ย โอ้ยอยากเบิ่งหัวนำไอ้บาดนี่ล่ะนะ
เลิก หาเบิ่ง
เอาอึ้งจะอ่อยเราไอ้กิด
เอา
ก็จะไปหาไปตองให้ข่อยเลยลืม
ไปหาใบตองมา
เอา อดทนเป็นบาดแผลบ่ไหวแล้วพี่น้อง เอาขึ้นมาเบิ่งกันนะ โอ้นั่นเห็นบ่นั่น
เฉพาะมันก้อนยาก
เห็นบ่มันขาดออกเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยเปี้ยหัวบักใหญ่หนึ่งพุ่นสาม
ไปน้ำอยู่ดอก
พุ่น
มันสามอันแย่งพุ่นนะ
แม่นพุ่นน่ะเห็นบ่นั่น
อันนี้มันบ่ได้ขาดเด้เธอ
บ่อันล่างๆแหมเออนั่นล่ะมันขาด
มันสิสุดแค่นี้ แต่อันนี้ขาดแล้วนี่
นั่นก็ขาด โอ้เอาส่ำนั้นก็เอาแล้วมันเลิก
โอ้ยข่อยสิบ่กินเด้อพ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่ทาม
เอา ลองเบิ่ง
มันสิฝากไปให้เจ้า เฮ้ยพอกันที่
เออหาหัวใหม่แล้วติ
เอาไปเหียปกแล้วคือเฮาไม่ยีชีพซะล่ะ
หาขอรอ
ที่ทอนเดี๋ยวว่างจะกัน ขุดหลุมให้เพิ่นกันฝังหลุมให้เพิ่นกัน
ถมซั่นดอก เออ ขุดหลุมบ่นะถมซั่นดอก
เฮ็ดแล้วก็ถมตัวพี่น้องเอ้ย
เออ
มันยังได้เก็บ
เบิ่งทางนี้ครับมีแต่เสียงป่าจนออกเสียงทอง
เบิ่งแหน่บ่ปุ้ยสิสุดเสียมแล้วแหมสิบ่มีหม้องจับ
ป๊าด
คันรุ่นรถพี่น้อง
เอาขึ้นมาเบิ่งในเปียงหัวนี่แหม
คันรุ่นเด้อของแม่น้องไผ่พุ่น มันบ่ทันไกลอยู่เดี๋ยวสิ
เอา
ใส่ความพยายามก่อน
ลองเบิ่งส่ำกันล่ะกับหัวทางพู้นคันว่าจั่งซั้น มันหัก
เอามันสามหัวต่อกันเด้ปะ
เราบ่เอาลงสุด
ใส่
จิตนี่
บาด โอ
มันเป็นมันพ่ว้งด้วยนี่
เออ เป็นได <laughs>
เบิ่งเขานี่แม่เนี่ย
พู้นอ๋อดอกอ่าง
ว่าสิยกโซ่มาเลยหัก
เอ้า
สี่ท่อน
นี่จะไปเฮ็ดเฮียเด้อนี่
เอาลงให้ดีใกล้ปากกระตาไว้
ขวดเหนียวไปใส่ในขวดได้บ่นี่
โอ้ยนั่นล่ะ
มันสิหางกับบัดกายนี่ล่ะ
โอ้ย
โอ้ยหักกระซ้างหัวมันเถอะ
โอ้ย เออ เอาเราบ่ซั่นล่ะก็สิก้นได้เนาะ
อืม
เบิ่งของยากินหัวบักใหญ่เลย
หัวบักใหญ่ ว่าสิเอาให้มันสุด
ทันได้สุดอยู่ตัวนี้
บ่ค่อยๆค่อยซั่นเด้
เอา โอ้หัวนี่หัวใหญ่กว่าหมู่เลย
แม่น
พูดอูปูอยู่พู้น พู้น
แม่เลาสิกินหัวใหญ่มื้อนี้ล่ะ
เอา พู้นน่ะ
เดี๋ยวขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งก่อน
พู้นพี่น้อง ก็เขี้ยใหญ่อุบาทเนาะ ป๊าด
บ่กล้าดึง
อย่ามัน
ย้านมันขาด
เอา สองแม่ลูกกำลังนำครับพี่น้อง เอาขี้ดินไปถมกันได้แล้วนั่น เอาบ่ไหวแล้วพะนะทางหนึ่ง
ดึง
ขึ้นไป
โอ้ยสิดึงก็เสียดาย
เอา เอาพี่น้อง
บ่สุดเด้อเนี่ยบ่สุด
ป๊าดไอ้บานเบิ่งแน่ล่ะ
บ่ทันสุด
ไหน
เอาขึ้นโชว์เบิ่งแน่
โน่แน่
พู้น
ปาด คือวาสนาคือบ่พอคือเพิ่นแน่
โอ้ หัวบักใหญ่หนึ่งแหม
เอาวางซื่อๆก็หัก
ป๊าดทันได้สุดอยู่ เออของเพิ่นคือยาวใหญ่พะนะ
พี่น้อง
พู้น
เพียมันใหญ่อ่ะ
โอ้ย
พู้นน่ะ บู๊สอนมวยให้กันนะพี่น้อง
มันก็ยาวมันก็เลิกโพดเว้ย
เอา กำลังสอนมวยกันนะพี่น้อง
มันทันได้สุดดอกยายสิเอาหยังมันเอ้อ
เอายุ่ง
ยังมันตบหัวกันนี่
<laughs> ยุ่งยุ่งยุ่ง
มันก็
หักติ
มันเหลือยังเดบ
มันขาดลงมาจังได๋หึ
มันหักติ
มันขาดเลยติ
นี่มันขาดแล้วหม้องนี้แต่ว่ามันยังทันได้สุดเด้ล่ะอีแม่สิเอาอยู่ติ
เราก็ยังว่ากูบอกมึงสอเอา
ป้ามันเลิก
<laughs>
สิไปซอยจังได๋ฮะบ่
เนี่ยเสียแมวยาวคอยเจาะเจาะ
อันนี้มันเป็นเชือกเหมือนมันเก่าแม่นว่า
หัวเก่าแม่น
อันนี้หัวเก่า
เฮี้ยงกันน่ะ
แม่น
พูดหัวไม่อ่ะ
เลิกโพด
นั่นละขึ้นมาแล้วนะ
เออมาสักก้อนเครื่องนี่
นั่นละ มันจะคือเฮ็ดแรงแท้
เอ้าเฮ็ดจั่งใดคั่น มันเดบ่ถึงดอกยาย
ป๊าดน่ากินเด้หัวบักใหญ่หนึ่ง
บ่ทันหมดอีกอยู่
มีหัวไว้กิน
นี่หัวแหลมๆ
มันขาดตัวนั้น ไหนวะ
นั่นน่ะ
โอ้หัวใหญ่ๆยาวๆครับ
มันเลิกมันเลิก
อันใหม่ก็สิคือเก่าจ้ะ
เปลี่ยนกะพี่น้องเปลี่ยนกะ
มันเหลือสองหัวเด้ออยู่หั่น
เออ
เพราะว่ามันสามเชี่ยวหัวหนึ่งเอาขึ้นมาแล้ว
นับหัวให้พร้อมโอ้บักยาว
ที่มึงบอกกู
เบ้อเป็นไดย้อนข้อยบอกเห็นบ่
สามหัว
แต่ว่าหัวที่สี่สิได้บ่บุข้อยว่ามุนหมดเลย
อย่าเฮ็ดให้มันหมุนเด้อ
ไปพี่น้องจักหน่อยก็ โค้งดอกพี่น้องเอ้ย มันอยากเคลียร์มันห่างครับแต่ว่าหัวใหญ่พี่น้องเอ้ยได้แต่ว่ากันได้แต่หัวใหญ่ มันห่างๆแต่ว่าเคลียร์ใหญ่พี่น้อง แต่หัวใหญ่ ผลไหมผลแม่น้องไผได้เต็มตา ในบ้านว่าเรากลจั่งใดพะนะ
อันนี้ก็คุ้มแล้ว
นี่จั่งซั้นแหล้วอะ สิหักคักกว่านี้ล่ะสู้หลายเที่ยแล้ว ยังเคลียร์ใหญ่ต่อยกิด เนี่ย
ใจ
นี่แหล้ว
แต่ตอนนี้ลงไปมัน
เนี่ย
อยู่โพ้น
โพน เอาข้อยตั๋วเจ้าซื่อๆเจ้าสิเอาอีหลีติเดี๋ยวนี้
ไปบ้านคนมันสิปุ๋ย
เว้าเป็นตากินหยัง
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย
บักหลายหนึ่งไอ้ปุ้ย
แม่นหมด
หัวเดียว
หัวเดียว
แซงเดียว
เงาเดียว
เอาเดียว
เอาแล้วมันสิคู
แค่อัน บ่ว่าสิอัน นี่ออกหันเด้ ออกไปพี่น้องเฮาเบิ่งแหน่ นักขี้ดินพี่น้อง
ไปเราเอาไปทางพุ่น
เอาไปหยังหมาหน่อย
เอาไปตื่มกัน
ไปเลี้ยงติเออเอา ถือออกไปให้แน่เดี๋ยวสิถมกัน
ไปเบิ่งผลงานเลยจ้า
เบ้
นี่หัวใหญ่เลย
ย
ข้อยก็อ้างแต่หัวนี่ล่ะ
อันนี้ว่าสุด
มือบ่สุด
ป้า
เคลียร์ห่างเนาะแต่มันหัวใหญ่
มื้อนี้ก็ภูมิใจคือกันเด้อ
เบิ่งอิหยังอยู่มือเจ้า
อันนี้เป็นมัน
คันแม่นแม่วันศิลป์คือสิอั่น
ป้าลง
ดิ้นตายแล้ว
อันนี้มันหัวเดียวเด้อค่ะ จริง ๆ แล้วนี่ต่อกันประมาณจักสามอันเที่ยนี่ละ
พู้นแหล้ว
แต่ว่าอั่นเพิ่นก็เที่ยวตัดออกตัดออกด้ามเสียมมันสั้นพี่น้องเอ้ยว่าสิเอาแมคโครมาขุดนั่นล่ะงวดหน้า
โบ้ย
กลับไปตั้งลำใหม่ก่อน
พี่น้องผลงาน ของตานี่ของยายหู นี่ของแม่น้องไผ่
แป้งหนูได้มา
นี่ของแม่วันศิลป์
ใจ
ต้นเดียวเหรอไอ้ที่มีหัวใหญ่ๆนั่นน่ะ
ภูมิใจ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง
หนูได้มาต้นเดียวเหรอ
โชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อพาพี่พาน้องครับก้นมันครับโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเราไปรวยไลฟ์นี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มันดำแต่หัวนี่ สวัสดีจ้า
หุ่นวานเลยครับคุณว่าคืนโจร 750 เด้
อัน นี้ต้นเท่าไหร่
ล่าสุดๆเลยมื้อนี้
ให้เมียให้เมีย